ด้วยด้วยขนาดของถุงอ่ะ มันก็คือเหมือนกับไซส์กับข้าวปกติแต่ว่ามันอยู่แค่แบบตรงมุมมุมถุงเองแต่ว่าทางผมอะก็คือแบบว่าอ่าก็ให้ให้เขาแบบเออปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพดีกว่า ก็คือสั่งผ่านแอปไว้แล้วเราก็ไปรับที่หน้าร้าน แล้วตอนไปที่หน้าร้านอ่ะก็ยังไม่ได้แบบว่าเออสังเกตอะไรหรอกก็เหมือนกับว่าอ่ะเราไปถึงแล้วก็ อ่ารีบหยิบมาเนาะเหมือนกับอ่าเช็คของว่าโอเครายรายการมันตรงกันก็โอเคเราก็ยกกลับมา พอมาถึงห้องปุ๊บเราก็อ่ากำลังจะแกะใส่ตรงใส่จานอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ไปเห็น ลาบไก่แล้วมันก็แบบว่าเอ้ยรู้สึกมัน มันเบาผิดปกติอ่ะเราก็เลยแบบ เออมันมันน่าจะเกินไปบ้างอะไรเงี้ยคือเรื่องอ่าเรื่องราคาที่มันอาจจะสูงกว่า กว่าร้านอื่นหรือสูงกว่าตลาดทั่วๆไปมันก็เราก็ไม่ไม่ไม่ติดตรงนั้นแต่ว่าเออปริมาณมันดูแบบขัดแย้งกับราคานิดนึงก็เหมือนเหมือนที่ทุกทุกทุกคนที่เขาเม้นแหละว่าแบบเฮ้ยมันดูมันดูน้อยจริงๆนะเพราะว่าเออด้วยด้วยขนาดของถุงอ่ะ มันก็คือเหมือนกับไซส์กับข้าวปกติแต่ว่ามันอยู่แค่แบบตรงมุมมุมถุงเองมีประเด็นกับแค่ตัวตัวลาบไก่อย่างเดียวแต่อ่ะส้มตำก็ อ่ะก็อาจจะน้อยกว่าร้านอื่นแต่ว่ามันเราไม่ได้ติดใจตรงนั้นนะขนมจีนก็ปริมาณปกติแบบที่เราที่เราแบบซื้อร้านอื่นกินแต่ราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยแต่เราไม่ได้ติดใจตรงนั้นมันอาจจะแค่แบบสะดุดตาแค่ในส่วนของตัวลาบอย่างเดียว อ่ามีติดต่อเข้ามาครับเขาก็จะชดเชยในส่วนของราคาค่าค่าของเฉพาะลาบลาบไก่ให้แต่ว่าทางผมอะก็คือแบบว่าอ่าก็ให้ให้เขาแบบเออปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็บอกบอกทางร้านเขาไปว่าอ่าเออจะเออเดี๋ยวขอแคปหน้าจอตรงนี้นะว่าอ่าอย่างน้อยคุณก็ได้ได้ติดต่อเข้ามาขอรับผิดชอบแล้วประมาณนั้นครับส่วนตัวนะผมก็ คิดว่ายังสั่งอยู่ครับเพราะว่าคืออ่ะด้วยรสชาติอาหารเขาก็อร่อยดี อาจจะแค่แบบอ่ะด้วยผิดพลาดอะไรบางอย่างของทางร้านแหละแล้วเราก็อ่ารอดูว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วเขาจะอ่าปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นไหมเพราะว่าอ่ะโดยภาพรวมในด้านอื่นของร้านอ่ะผมไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องนั้นไงอาจจะมีแค่เคสเนี้ยแหละที่มันเป็นปัญหาขึ้นมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ